4 ตำนาน โศกนาฏกรรมความรักของไทย เรื่องที่ 1 ค่ะ โศกนาฏกรรมความรักต้องห้ามของชาวล้านนา ตำนานความรักของมะเมียะ หญิงสาวชาวพม่าที่มีความรักมั่นกับเจ้าชายน้อยศุขเกษม เจ้าชายชาวล้านนา แต่ความรักต้องจบลงด้วยความโศกสลด เพราะถูกกีดกันด้วยความต่างเชื้อชาติ ชนชั้น และสถานการณ์บ้านเมือง อันเป็นที่มาของตำนานความรักที่เล่าขานจนมาถึงปัจจุบัน ช่วงเวลาสร้างตำนาน ปีพุทธศักราช 2445 จนถึงปีพุทธศักราช 2505 สถานที่เกิดตำนานก็คือนครเชียงใหม่ แคว้นล้านนา หรือปัจจุบันคือจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เจ้าน้อยศุขเกษม หรือศุขเกษมณเชียงใหม่ ราชโอรสองค์โตในเจ้าแก้วนวรัตน์กับแม่เจ้าจามรีมหาเทวีแห่งนครเชียงใหม่ เมื่ออายุได้ 15 ปี ถูกส่งไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเซนต์เพทริก ประเทศพม่า เมื่อเจ้าน้อยมีอายุ 19 ปี ก็ได้ออกไปเดินเที่ยวในตลาด จึงพบกับมะเมียะ หญิงสาวชาวพม่า แม่ค้าขายบุหรี่ อายุ 15 ปี ทั้งคู่ต่างตกหลุมรักซึ่งกันและกัน จนกระทั่งได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา โดยทั้งสองได้สาบานต่อกัน ณ ลานพระธาตุว่าจะรักกันตลอดไปและจะไม่ทอดทิ้งกัน หากผู้ใดทรยศต่อความรักที่มีให้กัน ก็ขอให้คนนั้นอายุสั้น เมื่อเจ้าน้อยอายุได้ 20 ปี ต้องกลับนครเชียงใหม่ จึงแอบพามะเมียะกลับมาด้วย เมื่อกลับมาจึงทราบว่าได้ถูกมั่นหมายไว้กับหญิงอื่นแล้ว เจ้าน้อยจึงตัดสินใจเล่าเรื่องมะเมียะให้ฟัง แต่ก็ไม่ได้รับการยอมรับ เพราะช่วงนั้นพม่าตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษที่กำลังมีคดีความกับสยามอยู่ นครเชียงใหม่เป็นประเทศราชของมะเมียะจึงถูกส่งตัวกลับทันที วันเดินทางกลับอันจะกลายเป็นกาลาชั่วนิรันดร์ เจ้าน้อยพูดภาษาพม่ากับมะเมียะได้เพียงไม่กี่คำ นางก็ร่ำไห้ด้วยความอัดอั้นตันใจในอ้อมแขนที่ยากจะแยกจากกันได้ เจ้าน้อยได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับไปหามะเมียะให้จงได้ นางจึงคุกเข่าลงกับพื้น ก้มหน้า สยายผมออก เช็ดเท้าเจ้าน้อยด้วยความอาลัยหาก่อนที่นางจะจากไป นางได้แต่เฝ้ารอคอยเจ้าน้อย แต่กลับไร้วี่แววใดๆ มะเมียะจึงตัดสินใจครองตนเป็นแม่ชีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ว่านางยังซื่อสัตย์ต่อความรักที่มีต่อเจ้าน้อย หลังจากที่ทราบข่าวการแต่งงานของเจ้าน้อยกับเจ้าบัวชุมณเชียงใหม่ แม่ชีมะเมียะจึงเดินทางมายังเมืองเชียงใหม่และขอเข้าพบเจ้าน้อยเป็นครั้งสุดท้าย แต่เจ้าน้อยไม่สามารถหักห้ามความสงสารที่มีต่อมะเมียะได้ จึงไม่ยอมลงไปพบแม่ชีมะเมียะตามคำขอร้อง เพียงแต่มอบหมายให้พี่เลี้ยงคนสนิทนำเงิน1กำปั่น หรือประมาณ 800 บาท ไปมอบให้กับมะเมียะเพื่อใช้ในการทำบุญ พร้อมกับมอบแหวนทับทิมประจำกายอีกวงหนึ่งให้เป็นตัวแทนของเจ้าน้อย ให้กับแม่ชีมะเมียะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มะเมียะและเจ้าน้อยต่างสะเทือนใจเป็นที่สุด หลังจากเหตุการณ์นั้น เจ้าน้อยก็ตรอมใจ เอาแต่กินเหล้าและเสียชีวิตในอีกไม่กี่ปีต่อมา ส่วนมะเมียะได้ครองบวชเป็นแม่ชีจนกระทั่งถึงแก่กรรมในปีพุทธศักราช 2505 รวมอายุได้ 75 ปี และนี่ก็คืออีกหนึ่งโศกนาฏกรรมความรักที่ไม่สมหวังด้วยต่างกันที่เชื้อชาติและชนชั้น ถ้าชอบก็ฝากไลค์ ฝาก Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะคะ